ชาดกคือเรื่องราวหรือชีวประวัติในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า สมัยที่พระองค์เป็นพระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีอยู่ ว่าทรงเคยเกิดเป็นมนุษย์บ้างเป็นสัตว์บ้าง พระองค์ทรงนำมาเล่าและสอนพระสงฆ์ในโอกาสต่างๆ ชาดกเป็นเรื่องเล่าคล้ายนิทาน บางครั้งจึงเรียกว่านิทานชาดก เป็นการสอนอย่างเล่านิทาน เหมาะกับผู้ฟังทุกระดับ ชาดกว่าด้วยทำตนให้ไร้ประโยชน์ อรรถกถาขุรปุตตชาดก ครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน เย็นวันหนึ่งในโรงธรรมสภา มีพระอุปัชฌาย์รูปหนึ่งนำพระภิกษุศิษย์ของตนมาเข้าเฝ้าพระศาสดาและกราบทูลเล่าว่า ภิกษุรูปนี้ต้องการสึก เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสถาม ภิกษุรูปนั้นก็รับเป็นคำสัตย์ว่าต้องการสึกเพราะคิดถึงภรรยาเก่า พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุ ผู้หญิงทำสิ่งไม่เป็นประโยชน์แก่เธอไม่เฉพาะในบัดนี้เท่านั้น แม้ในกาลก่อนเธอก็เกือบจะตายเพราะผู้หญิง แล้วจึงทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาแสดง ดังนี้ ในอดีตกาล พระราชาทรงพระนามว่าเสนกะ ครองราชสมบัติอยู่ในนครพาราณสี พระองค์มีปุโรหิตผู้เป็นอาจารย์อยู่คนหนึ่งคอยสอนอรรถและธรรม ซึ่งพระองค์ให้ความเคารพมาก นอกจากนี้ พระราชายังมีสหายรักเป็นพญานาค ที่มักจะขึ้นมาจากนาคพิภพเพื่อเยี่ยมเยือนอยู่เสมอๆ เมื่อขึ้นมาสู่ดินแดนของโลกมนุษย์ นาคราชจะมีสันฐานคล้ายงูใหญ่ ผู้คนจึงมักไม่ค่อยรู้ว่านี่คือพญานาค บ่ายวันหนึ่ง เมื่อนาคราชขึ้นมาเยี่ยมพระเจ้าเสนกะ ขณะที่เลื้อยขึ้นมาจากน้ำ ก็ได้แวะหาจับเหยื่อกินก่อน พวกเด็กๆเมื่อเห็นงูใหญ่เลื้อยผ่าน ก็พากันเอาหินไล่ขว้างเอาไม้ไล่ตี ฝ่ายนาคราชไม่ทันระวังจึงถูกตีเกือบตาย และเป็นจังหวะเดียวกับที่พระราชาเสด็จออกมาใกล้กำแพงพระราชนิเวศ เมื่อได้ยินเสียงเอะอะโวยวายจึงเข้าไปทอดพระเนตรใกล้ๆ เมื่อรู้ว่านั่นคือนาคราชสหายรัก จึงมีรับสั่งห้ามไม่ให้ตี นาคราชอาศัยช่วงชุลมุนนั้นเลื้อยหนีไปได้ เมื่อกลับไปถึงนาคพิภพถิ่นตนก็ได้ฟื้นฟูร่างกาย เพียงครู่เดียวก็กลับมาแข็งแรงเป็นปกติ แล้วพญานาคก็ได้ขนเอารัตนะอันมีค่ามากมายจากนาคพิภพกลับขึ้นไปยังดินแดนของมนุษย์อีกครั้ง เพื่อนำไปถวายพระเจ้าเสนกะผู้เป็นสหาย เพราะสำนึกว่าพระเจ้าเสนกะเป็นผู้ช่วยให้ตนรอดชีวิต นอกจากนี้นาคราชยังได้ถวายนางนาคมารวิกาผู้หนึ่งไว้ให้เป็นสนมของพระเจ้าเสนกะ เพื่อเป็นการเชื่อมสัมพันธ์ไมตรีอันดี ทั้งยังสอนมนต์บทหนึ่งแก่พระเจ้าเสนกะ เพื่อไว้มองดูหากเรียกหานางนาคมารวิกาไม่เจอ พระเจ้าเสนกะนั้นทรงรู้ว่านางนาคมารวิกาชอบอยู่ในน้ำ จึงมักจะพานางไปเล่นน้ำที่สระโบกขรณีในพระราชอุทยานบ่อยๆ วันหนึ่งเมื่อไปเล่นน้ำพร้อมกับพระเจ้าเสนกะ นางนาคมารวิกาเห็นงูน้ำตัวหนึ่งในสระ นางก็เกิดมีจิตปฏิพัทธ์ขึ้นมาทันที หลังจากนั้นไม่กี่วัน นางก็กลับมาที่สระโบกขรณีเพื่อพบกับงูน้ำตัวนั้น นางคืนร่างเป็นงูเพื่อร่วมอภิรมย์กับงูน้ำอย่างหื่นกระหาย จนลืมเวลาที่จะกลับเข้าสู่ปราสาทของนาง เมื่อพระราชาทรงเรียกหาแล้วไม่พบ พระองค์จึงร่ายมนต์ที่พญานาคสอนเอาไว้ แล้วภาพที่ปรากฏต่อพระเนตรของพระองค์คือ งูทั้งสองกอดรัดเสพสังวาสกันอยู่ในสระโบกขรณี พระองค์เสด็จไปที่สระนั้นทันที แล้วเอาไม้ไผ่ซีกตีงูทั้งสองไปหลายครั้ง จนงูทั้งสองตกใจคลายตัวออกจากกัน งูน้ำรีบมุดลงน้ำลึกไปอย่างเร็ว ส่วนนางนาคมารวิการีบเลื้อยขึ้นฝั่งแล้วเลื้อยหนีไปลงน้ำที่แม่น้ำเพื่อลงไปสู่นาคพิภพของตน เมื่อไปถึง นางก็ไปทูลฟ้องพญานาคราชว่าถูกพระเจ้าเสนกะตี เพียงเพราะนางไม่ทำตามพระทัยเท่านั้น พญานาคราชเมื่อเห็นแผลตามตัวนางนาคมารวิกาก็เชื่อโดยไม่ไตร่ตรอง รับสั่งให้หานาคหนุ่มสี่ตนมาเข้าเฝ้า แล้วมอบหมายให้ไปพ่นไฟเผาห้องบรรทมของพระเจ้าเสนกะภายในคืนนั้นเลยทีเดียว เมื่อนาคหนุ่มทั้งหลายไปถึงพระราชนิเวศของพระเจ้าเสนกะแล้ว ก็แอบเข้าไปซ่อนตัวใต้พระแท่นบรรทม เพื่อรอโอกาสที่จะพ่นไฟเผาพระเจ้าเสนกะ ขณะที่รอเวลาอยู่นั้นเอง พระเจ้าเสนกะกับพระอัครมเหสีก็ได้เสด็จเข้ามาที่ห้องบรรทม พระเจ้าเสนกะได้ตรัสกับพระอัครมเหสีว่า ดูก่อนน้องนางผู้เจริญ เธอรู้ไหมว่านางนาคมารวิกาหายไปไหน พระอัครมเหสีกราบทูลว่า หม่อมฉันไม่รู้ได้เพคะ พระราชาจึงตรัสว่า วันนี้นางนาคมารวิกาได้คืนร่างเดิม แล้วสมสู่กับงูน้ำตัวหนึ่งในสระโบกขรณี เราจึงเอาไม้ไผ่ซีกตีไปเพื่อเป็นการสั่งสอนให้สำเนียกว่าสิ่งที่ทำอยู่นั้นไม่เหมาะสม ป่านนี้นางคงเลื้อยกลับไปที่นาคพิภพแล้ว นางอาจจะไปกราบทูลพญานาคราช แต่นางก็คงไม่พูดความจริง เราเกรงว่ามิตรภาพของเรากับพญานาคราชจะสูญสิ้นก็คราวนี้ล่ะ พวกนาคหนุ่มที่แอบซุ่มอยู่ได้ยินดังนั้น จึงรอให้พระเจ้าเสนกะและพระอัครมเหสีเข้าสู่นิทารมซะก่อน แล้วก็พากันเลื้อยกลับไปยังนาคพิภพ กราบทูลเรื่องราวที่พวกตนได้ยินมาให้แก่พญานาคราชฟัง พญานาคราชเกิดความสังเวชใจ รีบเสด็จขึ้นมาเข้าเฝ้าพระเจ้าเสนกะที่โลกมนุษย์ แล้วไหว้ขอขมา พร้อมได้ถวายมนต์ชื่อสัพพรุชนนะแก่พระเจ้าเสนกะ ซึ่งมนต์นี้คือมนต์ที่ทำให้รู้เสียงร้องเสียงพูดคุยของสัตว์ทุกชนิด แล้วพญานาคก็ได้กราบทูลกำชับว่า ข้าแต่มหาราช มนต์นี้หาค่าไม่ได้ หากพระองค์ประสงค์จะประทานมนต์นี้แก่ผู้อื่น เมื่อทรงประทานแล้ว ต้องทรงกระโดดเข้ากองไฟสวรรคต พระราชาเสนกะทรงรับคำ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แม้เสียงมดแดงพระราชาก็ทรงทราบ วันหนึ่ง ขณะที่พระราชาประทับนั่งเสวยของเคี้ยวจิ้มน้ำผึ้งน้ำอ้อยอยู่นั้น พระองค์เกิดทำขนมนั้นหล่นลงบนพื้น มดแดงตัวหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆจึงส่งเสียงบอกต่อๆกันไปว่า ถาดน้ำผึ้งแตกที่ท้องพระโรง หม้อน้ำอ้อยหม้อขนมก็คว่ำ พวกเจ้าทั้งหลายจงรีบมากินเร็วๆ พระราชาได้ทรงสดับดังนั้นถึงกับพระสรวลหรือหัวเราะออกมา เมื่อพระเทวีเห็นดังนั้นจึงทรงดำริว่า พระราชาทรงเห็นอะไรหนอจึงทรงพระสรวล หลังจากนั้นพระราชาก็เสด็จไปสรงสนานหรืออาบน้ำ เมื่อเสร็จแล้วก็ประทับนั่งบนพระแท่นพักผ่อนอิริยาบถ แมลงวันตัวผู้ที่เกาะอยู่ใกล้ๆนั้น พูดกับแมลงวันตัวเมียว่า มาเถิดน้องเอ๋ย เรามาร่วมอภิรมย์กัน ลำดับนั้น แมลงวันตัวเมียพูดว่า คอยก่อนเถอะ ข้าเห็นว่ามีคนกำลังนำของหอมมาถวายพระราชา เมื่อพระองค์ทรงลูบไล้พระวรกาย ผงหอมก็จะตกลงบนพื้น ข้าก็จะร่อนถลาลงไปคลุกเคล้า แล้วทีนี้ตัวข้าก็จะมีกลิ่นหอมไปด้วย จากนั้นเราก็จะเสพสุขกันเบื้องพระปฤษฎางค์ของพระราชา พระราชาได้ทรงสดับเสียงแมลงวันดังนั้นก็ทรงพระสรวลอีก ซึ่งพระเทวีที่ประทับอยู่ใกล้ๆ ก็ทรงดำริอีกว่า พระราชาทรงเห็นอะไรหนอจึงทรงพระสรวล ครั้นพอเวลาเย็น เมื่อพระราชาทรงเสวยพระกระยาหาร พระองค์ก็ได้ทำอาหารหล่นลงบนพื้นอีก พวกมดแดงก็ร้องบอกกันอีกว่า หม้อพระกระยาหารในราชตระกูลแตกแล้ว พวกเจ้าทั้งหลายจงรีบมากินกัน พระราชาได้ทรงสดับดังนั้นก็ทรงพระสรวลอีก ครั้งนี้พระเทวีเริ่มวิตกแล้วว่าพระราชาทรงเป็นอะไรหนอ วันนี้ถึงได้ทรงพระสรวลโดยไม่มีเหตุถึง3 ครั้ง ในเวลาเสด็จขึ้นแท่นบรรทมกับพระราชา พระนางได้ทูลถามว่า ข้าแต่สมมุติเทพ พระองค์ทรงพระสรวลเพราะเหตุอะไร พระราชาตรัสว่า เธอจะรู้ไปทำไม จะมีประโยชน์อะไรสำหรับเธอ แต่พระนางก็ไม่ยอมแพ้ ทูลออดอ้อนรบเร้าบ่อยๆ เมื่อผ่านไปหลายวันเข้า พระราชาจึงเล่าเรื่องรู้มนต์เสียงสัตว์ให้พระนางฟัง เมื่อพระนางได้รู้ดังนั้นก็อยากจะเรียนมนต์ แม้พระราชาจะตรัสว่า ถ้าหากฉันสอนมนต์นี้แก่เธอฉันจะต้องตาย พระนางทูลหว่านล้อมว่า ข้าแต่สมมุติเทพไม่เป็นความจริงหรอกเพคะ ประทานมนต์นี้แก่หม่อมฉันเถิด พระองค์เป็นสมมุติเทพ เมื่อพระองค์กระโดดเข้ากองไฟ ไฟนั้นจะไม่ระคายพระวรกายของพระองค์เลย เพราะหลงมัวเมาในอำนาจกิเลส พระราชาจึงทรงตัดสินพระทัยว่าจะสอนมนต์นี้แก่พระเทวี เมื่อตัดสินพระทัยแล้ว พระองค์พร้อมพระเทวีจึงเสด็จไปที่พระราชอุทยานด้วยรถเทียมม้าสินทบ เพราะเมื่อสอนมนต์แล้วพระองค์จะเสด็จเข้าสู่กองไฟตามสัญญาที่รับปากไว้กับพญานาคราช ระหว่างทางที่รถม้ากำลังแล่นไปสู่พระราชอุทยานนั้น บรรทุกกำพลศิลาอาสน์ของท้าวสักกะเทวราช ผู้สถิตอยู่ณภพดาวดึงส์ก็ได้แสดงอาการร้อนขึ้นมา เมื่อท้าวสักกะทรงตรวจดูสัตว์โลกก็รู้ถึงเหตุที่เกิดขึ้น พระองค์จึงเสด็จลงมาจากดาวดึงส์พร้อมกับนางอสุรกัญญาชื่อสุชา แปลงอัตภาพเป็นแพะ พระองค์แสดงอิทธิฤทธิ์บังตาไม่ให้มีใครมองเห็นแพะทั้งสองได้ มีแต่เพียงพระราชาเสนกะกับม้าเทียมรถเท่านั้นที่มองเห็น แล้วแพะทั้งสองก็ปรากฏกายทำท่าเหมือนจะผสมพันธุ์กัน ยืนขวางทางรถม้าอยู่ จนม้าต้องหยุดเดิน ม้าเทียมรถร้องตะโกนต่อว่าแพะว่า เจ้าแพะโง่เอ๋ย เจ้าช่างไม่มีความละอาย การเสพเมถุนต้องทำในที่ลับที่ปกปิด แต่นี่พวกเจ้ากำลังจะสมสู่กันในที่แจ้ง เจ้าช่างไม่รู้ว่าการใดควรทำในที่ลับ การใดควรทำในที่แจ้ง ท้าวสักกะในร่างแพะตอบว่า สหายเอ๋ย แกนั่นแหละ โง่ยิ่งกว่าลูกลา ขนาดแกถูกปลดจากแอกแล้วแกก็ยังไม่หนีไป แต่ก็นั่นแหละ พระเจ้าเสนกะที่แกลากไปนั่นก็โง่ยิ่งกว่าแกซะอีก ม้าสินทบได้ฟังดังนั้นจึงตอบว่า ข้าโง่ด้วยเหตุใด ข้ารู้ แต่เจ้ามากล่าวหาว่าพระราชาโง่เพราะเหตุใด แพะตอบว่า พระเจ้าเสนกะได้มนต์วิเศษมีมนต์ชั้นยอดอยู่กับตัว แล้วจะสอนให้แก่พระเทวี ทั้งๆที่รู้ว่าเมื่อสอนแล้วพระองค์จะต้องสิ้นพระชนม์ แต่ก็จะสอน การกระทำของพระเจ้าเสนกะไม่เกิดประโยชน์อันใด ไม่ได้แลกเปลี่ยนกับสิ่งใดที่ดีเลย พระเจ้าเสนกะจึงเป็นผู้ที่โง่กว่าแก พระเจ้าเสนกะที่นิ่งเงียบฟังเรื่องราวอยู่ ตรัสออกมาว่า แพะเอ๋ย ในเมื่อเจ้ามาเตือนสติเรา เจ้าจงบอกมาเถิดว่าเราควรทำอย่างไร แพะกราบทูลว่า ข้าแต่มหาราช ไม่มีสิ่งใดจะเป็นที่รักเท่ากับชีวิตของตน คนไม่ควรทำให้ตนพินาศ ไม่ควรละทิ้งยศอันยิ่งใหญ่ที่ได้แล้ว เพื่อแลกกับของรักเพียงสิ่งเดียวคือผู้หญิง ตนเท่านั้นคือสิ่งประเสริฐสุด ผู้มีตนที่สั่งสมบุญไว้แล้ว จะพึงได้หญิงที่รักในภายหลัง พระเจ้าเสนกะทรงพอพระทัยในโอวาทนั้นจึงตรัสถามว่า ดูก่อนอาชราช ท่านมาจากที่ไหน แพะตอบว่า ข้าแต่มหาราช เราคือท้าวสักกะเทวราช มาที่นี่เพื่ออนุเคราะห์ท่าน เพื่อจะปลดเปลื้องท่านจากความตาย พระเจ้าเสนกะรีบเสด็จลงจากรถม้ามาไหว้ท้าวสักกะ แล้วกราบทูลถามด้วยความกังวลว่า ข้าพระองค์ได้ลั่นวาจาออกไปแล้วว่าจะให้มนต์แก่พระเทวี บัดนี้ข้าพระองค์ควรจะทำอย่างไร ท้าวสักกะจึงทรงประทานอุบายแก่พระราชา แล้วพระองค์ก็ได้เสด็จกลับภพดาวดึงส์พร้อมกับนางอสุรกัญญา พระเจ้าเสนกะมีรับสั่งให้รถม้าออกเดินทางต่อ เมื่อไปถึงพระราชอุทยานแล้ว ก็มีรับสั่งให้หาพระเทวีมาเข้าเฝ้าใกล้ๆ แล้วถามว่า น้องนางเอ๋ย เธอจะเรียนมนต์แน่หรือ เมื่อพระนางกราบทูลว่า แน่เพคะ พระเจ้าเสนกะจึงตรัสว่า ถ้าอย่างนั้นเราจะทำอุปจาระแห่งศิลปะ เมื่อพระเทวีถามว่า อุปจาระเป็นอย่างไร พระราชาจึงรับสั่งว่า เฆี่ยนที่หลัง100 ครั้งโดยที่เธอห้ามส่งเสียงร้อง พระเทวีรับราชดำรัสว่า สาธุ เพราะอยากได้มนต์วิเศษ แต่เมื่อถึงเวลาเฆี่ยนจริงๆ พระเทวีถูกเฆี่ยนได้2 ครั้ง พระนางก็ทรงร้องคร่ำครวญออกมาว่า หม่อมฉันไม่ต้องการมนต์แล้วเพคะ พระราชาจึงตรัสกับพระนางว่า เธออ้อนวอนจะเรียนมนต์ ทั้งๆที่รู้ว่าเมื่อฉันสอนให้เธอแล้วฉันต้องตาย เธอเจตนาจะให้ฉันตาย แล้วมีรับสั่งให้ถลกหนังที่พระขนองทิ้งไป จากนั้นมาพระนางก็ไม่อาจกราบทูลอีก พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงจบแล้วทรงประกาศสัจธรรม เมื่อจบสัจจะ พระภิกษุผู้กระสันอยากสึกรูปนั้นก็ได้ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล พระราชาในครั้งนั้นได้มาเป็นพระภิกษุผู้กระสันอยากสึกในครั้งนี้ พระเทวีได้มาเป็นภรรยาเก่าของพระภิกษุนั้น ม้าสินทบได้มาเป็นพระสารีบุตร ส่วนท้าวสักกะเทวราชได้เสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า